อ้าว <coughs> อ้าวมีความสุขกันทุกคน วันนี้อากาศแจ่ม ฝนฟ้าก็ตกปล่อยๆเมื่อคืนญาติโยมก็มาเวียนเทียนกันเยอะมีงานมีการวันสำคัญทุกวันในญาติโยมเยอะ แน่นกันตั้งแต่เช้า มาสร้างบุญคนไทยใจบุญ อยู่ที่ไหนก็พากันฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน ในการแสวงหา แนวทางที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น การทำบุญให้ทานนี้มีกันทุกที่ทั่วประเทศ นี่ก็เป็นประเทศที่มีความสุขอยู่มากมาย คนเกิดมา ก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์กัน เราต้องพยายามศึกษาค้นคว้า รู้กายรู้ใจของตัวเราเองตั้งแต่ตื่นขึ้นใจของเราวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไร การเกิดการดับทำไม ใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลส เราต้องมาเจริญสติเข้าไปศึกษาวิเคราะห์พิจารณาทุกเรื่อง ทั้งโลกทั้งธรรม มันฝักใฝ่มันสร้างตบะสร้างบารมีเพื่อ ลดละกิเลสออกจากจิตใจของเรา เมื่อวานนี้แน่นถนัดรถแทบไม่มีที่จอด อานิสงส์แห่งบุญ แหล่งบุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาเป็นธรรมดา การละกิเลสต้องละเอา พวกเราก็มาละกิเลส ของตัวเรามาวัดก็เพื่อมาละกิเลส แต่เราไม่เข้าใจเพราะว่ากำลังสติของเรามีไม่เพียงพอที่จะ เข้าไปอบรมใจได้ นี่ก็เลยไปทั้งก้อนทำบุญทั้งก้อน ทั้งก้อนทั้งสติปัญญาสมาทั้งสติทั้งปัญญาทั้งจิตวิญญาณทั้งอาการของวิญญาณ ก็ไปด้วยกันหมด <coughs> ญาติโยมที่มาวัดเมื่อวานนี้ก็ได้มาบริจาคโลหิต ได้ทำทานโลหิตไปด้วย ได้ประมาณทักกี่คนนะ เมื่อวานได้ได้สามสิบสี่คนเห็นว่าไม่ผ่านตั้ง ไม่ผ่านเกณฑ์ ประมาณ ยี่สิบกว่าคน เพราะว่าพักผ่อนน้อยเลือดจาง กาดทางโรงพยาบาลท่านก็จะมารับบริจาคโลหิต กับทุกคนเวลามีการมีงานสำคัญ เราก็ได้ทาน โลหิตบริจาคโลหิตให้กับเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่ เกิดอุบัติเหตุให้รอดพ้นให้ยืดอายุ กันไปได้ ส่วนการทำบุญให้ทานทุกคนก็มีกันเต็มเปี่ยม ศรัทธาก็มีกันเต็มเปี่ยม แต่การเจริญสติเข้าไป อบรมใจของเรานี่ต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะ ต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์ ใจสะอาดนั้นมีมาแต่ก่อนแต่ความไม่รู้ความหลงเขาถึงเกิด เขาถึงเป็นทาสของกิเลส เราต้องมาเจริญสติเข้าไปอบรมใจจนกว่าใจจะคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามตามเห็นการเกิดการดับ เข้าใจใน ชีวิตของตัวเรา มองเห็นหนทางเดิน แนวทางนั้นมีมานานแล้วพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาเปิดเผย แล้วก็มาชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลเห็นการเกิดการดับ จนใจไม่เกิดนั่นแหละดับความเกิดของใจได้นั่นแหละจนวางใจให้กลับคืนสู่สภาพอิสรภาพกลับคืนสู่ธรรมชาติของเขาได้นั่นแหละ ถึงจะไม่กลับมาเกิดกัน เมื่อคืนนี้ก็เวียนเทียนกันฝนฟ้าก็ปล่อยลงมาบ้าง อานิสงส์ใหญ่บุญใหญ่ระดับสมมุติเราก็ช่วยกันทำระดับวิมุตติ การขัดเกลากิเลสเราก็ละ พระเราชีเราก็ยื้อ ที่มา ออกบวชบำเพ็ญออกบวชเพื่อที่จะมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณของตัวเรา ต้องให้รู้ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเชื่อมโยงตั้งมั่น แล้วหรือยัง การขบการฉันก็ดูว่ากายของเราเกิดความหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ถ้าใจเกิดความอยากก็รู้จักหยุดรู้จักดับแล้วก็ วิเคราะห์ด้วยสติด้วยปัญญา จะเอา มากเอาน้อยเราก็ต้องดูยิ่งพระบวชใหม่ นี่พระบวชใหม่บวชเก่าทั้งพระทั้งชี ต้องเป็นผู้ใหม่ คือผู้ตื่นตลอดเวลา มันพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลา จนไม่มีอะไรที่จะ เข้าไปแก้ไขจนอยู่ ด้วยสติด้วยปัญญาล้วนๆบริหารกายบริหารใจด้วยปัญญาล้วนๆธรรมชาติของใจของคนนี่ชอบเกิดเกิดยังไม่พอนะยังไปสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเองอีก ขันธ์ห้าก็ยังมีส่วนรูปส่วนนามอีก เราต้องแยก ต้องตามดูเห็นเหตุเห็นผล ทุกอย่าง การพูดง่ายอยู่ แต่การลงมือการกระทำเราต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยแยกแยะได้ด้วย ตามดูได้ด้วย กิเลสหยาบกิเลสละเอียดอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน จนกว่าเอาปัญญาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ ก็ต้องพยายามกัน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้เจริญสติให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักห้านาทีแล้วหรือยัง ชั่วโมงหนึ่งมีกี่นาที วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง เดือนหนึ่งมีกี่ ท่านถึงว่าทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกจนเป็นอัตโนมัติ ในการดูในการรู้จนเป็นมหาสติมหาสติมหาปัญญาจนเป็นปัญญา รอบรู้ในดวงวิญญาณของตัวเราอยู่ตลอดเวลา จน สติปัญญาของเรา อบรมใจ ละกิเลสได้หมดจดแม้แต่การเกิดของวิญญาณเราก็ดับ ให้เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาล้วนๆเห็นแล้วก็ภูมิใจญาติโยมพากันมา มา สร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีกัน เราทำมากก็เป็นของเราเราทำน้อยก็เป็นของเรา อย่าคิดว่าไม่ทำคนที่ลำบากที่สุดนั่นแหละควรที่จะทำทำไมถึงเราถึง ยากจนลำบากทำไมเราความพร้อมถึงไม่มี แล้วก็มองอานิสงส์ผลบุญผลทานของเรา เราก็พยายามทำมีมากเราก็ทำมากมีน้อยเราก็ทำน้อยอะไรท่านเจ้าสัวเอาเก็บตังบาทมาทำเนี่ยเห็น ตังบาทมาทำบุญให้ทานเออดีจัง มารวบรวมเอาไว้ แม้แต่ตังบาทตังเล็กๆน้อยๆหลวงพ่อก็จะเก็บรวบรวมเอาไว้ถึงเวลาแล้วก็จะไปแลกมายกให้กับโรงทาน ยกไว้ให้กับโรงทานทำโรงทานตลอดทุกวัน ให้ทำใครไปใครมาก็จะได้มีความสุข ส่วนข้างล่างการสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ การสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ก็กำลังดำเนินอยู่ เดี๋ยวนี้กำลังทำโรงทาน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละจัดแจงสถานที่ ปลูกต้นไม้ <coughs> ปลูกไอ้กาว่าภายในห้าปี มหาเจดีย์ใหญ่สำเร็จดอกไม้ก็จะออกดอกพอดี ออกดอกฉลองสมโภช ภายในสามปีในงานหยาบงาน หยาบให้เสร็จ ก็ขอเชิญพี่น้องของเรามาร่วม มาร่วมกันสร้างตบะสร้างบารมีสร้างอานิสงส์ฝากเอาไว้ เพื่อที่จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานให้เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาได้กราบได้ไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญระดับของสมมุติอย่างอย่างใหญ่หลวงไม่จบไม่สิ้น ส่วนวิมุตติการหลุดพ้น เราก็ต้องเจริญสติเข้าไป อบรมใจแก้ไขใจตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องหลักของความจริงของชีวิต ท่านสอนหลักของ อริยสัจความจริงอันประเสริฐซึ่งมีอยู่ในกายของเรา ว่าวิญญาณในกายของเราไปอย่างไรมาอย่างไรถึงมาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ ขณะขณะอยู่ในกายเขาก็ยังไปต่อ เราต้องมาเจริญสติเข้าไปแยกรูปแยกนามละกิเลสเห็นความเกิดความดับของขันธ์ห้าเห็นความเกิดความดับของวิญญาณในกายของเรา เราก็รู้จักละ หนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทนทุกเรื่อง ใจก็จะอยู่ในความบริสุทธิ์มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ส่วนการทำบุญให้ทานเอาตั้งไว้ตรงโน้นนั่นแหละนาตั้งนั่นแหละนั่นแหละใครอยากจะมาร่วมบริจาครวมร่วม สร้างอานิสงส์กันก็เชิญได้ตลอดเวลา ใครมาทันก็ทันนะงานนี้ ไม่ทันก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันเอา เพราะว่าเทวดามาช่วยเยอะ ได้ยินข่าวทราบข่าว ก็พากันมาร่วมกันมาช่วยกัน กับประมาณกลางกลางพรรษาก็คงจะได้ลงหล่อเสาเข็มใหญ่ ก็จะได้ทำพิธีบูชา บวงสรวงภพภูมิสถานที่ บอกกล่าวเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาทั้งหลายมาอนุโมทนาสาธุร่วมกัน มารับรู้รับทราบร่วมกันให้เป็นบุญใหญ่ มีโอกาสก็ได้เชิญชวนพี่น้องเรามาร่วมกัน มาร่วมกันมาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้าง มาจุดเทียนเล่มใหญ่ไว้สักเล่มหนึ่ง แล้วก็หมู่คณะเพื่อนฝูงก็มาจุดต่อ สว่างไสวไม่จบไม่สิ้นบุญของสมมุติ สมมุติวิมุตติก็อยู่ด้วยกัน โลกกับธรรมก็อยู่ด้วยกัน แต่เราต้องแยกแยะด้วยสติแยกแยะด้วยปัญญา ชี้เหตุชี้ผลด้วยสติด้วยปัญญาตามแนวทางของพระพุทธองค์ ท่านบอกให้ปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้ ให้รู้ให้เห็นท่านถึงบอกให้เชื่อไม่ใช่ว่าให้เชื่อแบบหลงงมงาย ให้เชื่อให้มองให้เห็นตามเหตุตามปัจจัยที่มีอยู่ วิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไรมีอะไรกายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร เขาอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าจะไป เอาตั้งแต่ธรรมแต่ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักธรรมเจริญสติไม่รู้จักสติ เอาตั้งแต่ความคิดของกิเลสเข้ามาห้ามหันกัน การฝึกหัดปฏิบัติธรรมจะคล่ำเคร่งมากมายถึงขนาดไหนจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะละกิเลส เพื่อที่จะคลายความหลง ความหลงมีหลายระดับ ความหลงตั้งแต่ หลงในขันธ์ห้าของตัวเอง หลงในขันธ์ห้าหลง ยึดมั่นถือมั่น ใน คุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความอยากความไม่อยากท่านก็ต้องให้ละให้หมด ความอยาก ความเกิดของวิญญาณ เพียงแค่การเกิดนั้นก็หลงแล้วถ้าไม่หลงไม่เกิด เขาหลงเพียงแค่ระดับละเอียด เกิดอยู่ในภพของมนุษย์ เขาก็มาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัวเอาไว้ แล้วก็เกิดต่ออีกเป็นทาสของกิเลสอีก เราก็ต้องพยายามหมั่นขัดเกลาด้วยการสร้างตบะบารมีใจของเราเกิดความโลภเราก็ละความโลภด้วยการให้ด้วยการเอาออก ใจเกิด ความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามละความอาฆาตพยาบาทด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรม ใจเกิดความหลงในขันธ์ห้าในความคิดเราก็แยกเจริญสติเข้าไปรู้เท่าทันจนแยกได้คลายได้ ในหลักธรรมท่านถึงเรียกว่าวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ความรู้แจ้งเห็นจริงเพียงแค่แยกได้นั้นยังไม่พอต้องตามดูรู้เห็นความเป็นจริงทุกอย่างอีกแล้วก็ละออกให้มันหมดอีก ให้ถึงจุดหมายปลายทาง จนมองเห็นหนทางเดินว่าเราละกิเลสได้ตัวไหนบ้างตัวไหนยังเหลืออยู่บ้าง จนไม่เหลือจนเหลือแต่สมมุติ คือกายเนื้อที่เราต้องดูแลรักษาหนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทน แม้แต่สติปัญญาถ้าเป็นอกุศลในทางที่ไม่ดีเราก็ต้องให้ละอีกไม่ให้เกิดอีก ให้มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี ถึงจะเกิดประโยชน์ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมีเยอะมากมาย ให้เราพยายามหมั่นพร่ำสอนใจของเราถ้าเราสอนเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่เกิดประโยชน์ แนวทางนั้นมีมาตั้งนาน แต่ละวันแต่ละวันความเกิดของจิตวิญญาณความเกิดของขันธ์ห้านี่มันมีเยอะ ถ้าเรารู้จักแยกแยะให้ออกลักษณะของสติปัญญาที่เอาไปใช้การใช้งาน เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเราก็พากันเข้าวัด ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราต้องเข้าวัดภายในของเราเสียก่อนให้ให้ให้จบ วัดกายวัดใจ แล้วก็มีโอกาสก็ไปวัดภายนอกไปสร้างบุญสร้างอานิสงส์ฝากฝังเอาไว้ คิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมอยู่ด้วยพรหมวิหารอยู่ด้วยความเมตตา ไปที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุข อยู่หลายคนก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุข มีโอกาสพวกเราก็ได้มาสร้างอานิสงส์ร่วมกันหลวงพ่อก็บอกกล่าว ทุกคนให้มีโอกาสได้มาร่วมกัน จะพาสร้างมหาเจดีย์ ซึ่งตั้งชื่อว่าพุทธเมตตาหลวง พุทธหมายถึงนามของพระพุทธองค์คือผู้รู้ ได้เมตตาจากท่านได้ ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผยสอนสัตว์โลกให้ได้ปฏิบัติตาม เกิด เมตตามากมายถึงว่าเมตตาหลวงเมตตามหาศาลมากมาย เป็นเจดีย์ของผู้รู้ ของพระพุทธองค์น้อมระลึกนึกถึงคุณของท่าน แล้วก็สร้างเจดีย์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุซึ่งจะได้มาจากส่วนที่ท่านเสด็จมามากมายซึ่งคุณลุงทองดีที่อยู่นครปฐมที่บ้านท่านเสด็จมามากมาย อยู่ตรงนั้นท่านก็จะได้ น้อมมาประดิษฐานเอาไว้ณที่ตรงนี้ ให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้กัน เป็นสิ่งที่ ประเสริฐเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลของทุกคนของเรามนุษย์ของเราเทวดา พวกเรามีโอกาสโอกาสมากก็ได้ทำมาก พวกเรามีโอกาสน้อย ใครมีโอกาสมากใครมีกำลังพอก็ได้ทำน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามาทำช่วยกัน ฝากเอาไว้ให้เป็นสมบัติของส่วนกลางให้เป็นสมบัติของส่วนรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแม้แต่ร่างกายของเรานี้ก็ยังจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ถึงเวลา ที่ขณะร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่เราก็พยายามสร้าง บุญอันมหาศาลทั้งภายนอกภายใน ฝากเอาไว้ก็จะมีตั้งแต่ความสุขตราบใดที่ใจของเรายังดับความเกิดไม่หมดจด เราก็ยังอาศัยข้าวพกข้าวห่อตรงนี้แหละดำเนินทางดำเนินไป ให้ถึงจุดหมายปลายทางไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว มีโอกาสหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนทุกคน จะได้มีอานิสงส์แห่งบุญร่วมกัน อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่นานไม่นานประมาณสักสองสามปีก็คงจะเสร็จ ไม่เยอะหรอกประมาณสัก สองสามร้อยล้านเอง คนละบาทสองบาทคนทั่วประเทศไทยนี่ก็เหลือเฟือแล้ว ไม่ต้องนั่นมากมาย ออกคนละบาทสองบาทรวมกัน ก็ก็พอ บางคนมีเยอะก็ออกเยอะบางคนมีน้อยก็ออกน้อยบางคนไม่มีก็น้อมกายเข้ามาช่วย นี่ก็เป็นอำนาจแห่งบุญบุญระดับสมมุติเราก็ทำเหมือนกับต้นไม้นั่นแหละ มีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น เราจะเอาตั้งแต่แก่นเปลือกกระพี้ไม่เอามันก็ตาย นี่เราก็ต้องดูแลทุกอย่าง ดูแลทุกอย่างถึงจะมีความสุขกันอ่ะตั้งใจรับพรกัน ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอให้พี่น้องเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้ดับไม่ได้ละไม่ได้ก็ให้รู้จักลักษณะของการเจริญสติให้ได้เสียก่อน ฟังไปด้วยน้อม ระลึกรู้ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นใจของเราก็จะสงบลงทันทีการสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวนี่รู้สึกว่าความคิดต่างๆเขาก็จะหยุดสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราความรู้สึกรับรู้นั่นแหละ ภาษาธรรมท่านเรียกว่าสติ สติรู้กาย รู้หายใจเข้าหายใจออกรู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าเชื่อมโยง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราต้องรู้ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บลมหายใจรู้เข้าออกรู้ให้ต่อเนื่อง กำลังสติของเราก็จะตั้งมั่นขึ้น นี่แหละที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาขยันส่วนศรัทธาความเสียสละการสร้างบารมีส่วนอื่นนั้นมีกันเต็มอยู่แล้วแต่กำลังสติตรงนี้เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้ได้เสียก่อน ถ้าเราสร้างขึ้นมาได้ต่อเนื่องการเกิดของใจก็จะเห็นเห็นการเกิดของใจ เราก็จะเห็นเป็นสองอย่าง ถ้า กำลังสติของเราต่อเนื่องขึ้นไปอีกเราก็จะเห็นความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดหรือว่าอาการของใจอาการของขันธ์ห้าเขามีกันทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว เราเห็นเห็นเขาก่อตัวจิตหรือว่าตัวใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง ส่วนมากเคลื่อนเข้าไปรวมแล้วเราถึงรู้ถ้า เรารู้เท่าทันใจเคลื่อนเข้าไปรวมใจจะดีดออกจากความคิดตรงนั้นเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามก็เรียกว่าหงายจากของที่คว่ำ เห็นหงายจากของที่คว่ำใจก็จะว่าง สติก็จะตามดูการเกิดการดับของความคิดซึ่งเป็นอาการของขันธ์ห้า เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเราก็จะเห็นเป็นสามส่วนแล้วนะ ถ้าเห็นเป็นสามส่วนแล้วตามดูแล้วเป็นเรื่องอะไรอีกบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบางทีก็เป็นเรื่องอนาคตบางทีก็เป็นกองกุศลบ้างกองอกุศลบ้าง ก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไรนี่แหละท่านมุถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของตัวเราเพียงแค่ขั้นเริ่มต้นนี้คลายความหลง คลายความหลงคลายความหลงจากขันธ์ห้าให้ได้เสียก่อน แล้วก็ตามดูทุกเรื่อง ถ้าขาดการตามดูอีกเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีก ถ้ากำลังสติตามดูกำลังสติจะพุ่งแรงเริ่มกลายเป็นมหาสติตามดูรู้เห็นชี้เหตุชี้ผลตามดูทุกอย่างจากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นการเกิดการดับในหลักธรรมภาษาธรรมะท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมันเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลา อะไรตามดูแล้วก็ลงไตรลักษณ์ลงความว่างมันเป็นแค่เพียงอาการเป็นแค่เพียงมายา จะมีกุศลหรือว่าอกุศลเป็นกองหรือว่ามีความ โลภความโกรธความอยากโกรธอยากเกิดจากตัววิญญาณเข้าไปผสมลงอีกเราก็ต้องแก่งให้ออกบอกตัวเองให้ได้ตัวความว่างนั่นแหละตัววิญญาณมีอยู่ในความว่างอยู่ ถ้ารู้ด้วยเห็นด้วยตามดูด้วยทุกเรื่อง ใจถึงยอมรับความเป็นจริงได้ใจถึงจะปล่อยจะวางได้แต่คนทั่วไปกำลังสติมีก็ไม่เพียงเพียงพอแต่การทำบุญให้ทานมีอยู่การฝักใฝ่การสนใจมีอยู่ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดนี่มีเยอะแยะจนกระทั่งมลทินนิวรณ์ธรรมต่างๆความกังวลความฟุ้งซ่าน มองโลกในแง่ร้ายหรือว่ามองโลกในแง่ดีตราบใดที่แยกแยะได้ตามดูได้รู้เห็นได้ยังไม่เพียงพอเราต้องมาดับความเกิดที่ใจอีกละกิเลสที่ใจอีก แม้แต่การเกิดของใจก็ยังไม่ให้มี ดับการเกิดของวิญญาณวิญญาณไม่เกิดวางวิญญาณให้กลับคืนสู่สภาพอีก หนุนกำลังสติปัญญาไปใช้กับโลกจนกว่าธาตุขันธ์จะแตกจะดับ จะเห็นจะปรากฏขึ้นที่ใจของเราให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ประกาศด้วยตนเองได้อีกด้วยว่าเราไปอย่างไรมาอย่างไรถึงอย่างไรเอาความเป็นกลางความว่างไม่เข้าข้างตัวเองเข้าข้างคนอื่นนั่นแหละคือเครื่องตัดสิน เราจะได้มองเห็นชีวิตของเราว่า เราจะดำเนินชีวิตของเรา ไปในทางใดบ้างเราก็ต้องพยายามนะล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ พลั้งเผลอเมื่อไหร่เราก็เริ่มการทำบุญให้ทานเราก็ทำการสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีทุกสิ่งทุกอย่างจะเกื้อหนุนส่งถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกับเราขึ้นบันไดเราก็จะขึ้นขั้นแรกจนถึงตัวเรือนอาศัยจากตัวเรือนลงมาก็อาศัยบันได เหมือนกันหมดการทำบุญให้ทานเราจะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกันถ้าถึงจุดหมายปลายทางจริงๆเราก็อยู่ด้วยปัญญาบริหารด้วยปัญญาอยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขหมั่นพร่ำสอนตัวเราเจริญสติเข้าไปอบรมใจเป็นเพื่อนของใจของเราให้ได้ นี่ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงแนวทางนั้นมีมานานถ้าเราสอนตัวเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอน จงสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา แนวทางนั้นมีอยู่แล้วอ่ะพยายามสร้างความรู้สึก รับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำ ทำใจให้ว่างสมองให้โล่งกายให้โปร่ง อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ